สิวิไลสบายดีพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้เบาลิงโทนสิมานแกงเห็ดนางเทวดานางฟ้าโรลิจุลิจิใส่กันพี่น้องเอ้ย เป็นบรรยากาศเช้าตอนสายๆเนาะ นี่ก็ ดังแบบ อ่า พื้นฐานอยู่เที่ยงนาพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งบรรยากาศนำกัน มันสิแซ่บสินัวส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ แกงใส่ก็มีบักบัวบักหยังใส่แหละเฮ็ดเฮ็ดแบบอีสานลาวๆเฮาพี่น้องไปไปส้มนำกัน มาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้เขาสิเอาเห็ดลงได้พี่น้องเอ้ย หมอเริ่มเดือดโปรแกรมมันมันมันบ่ข้าวเดียวเออมันบ่ข้าวพี่น้องมันข้าวเดียวเบิด มันอัน เขาใส่ลงก่อนได้เห็ดนี่เห็ดเห็ดนางเทวดาเด้อพี่น้องเด้อแกง เบิ่งแต่ซื้อแล้วนะพี่น้องเอ้ยแซ่บแท้ๆเลย บักบวบใส่น้ำ บริโภคไปหาเก็บไปอีตู้หอมมาใส่เด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนฝาก เอฟ ซี เด้อมากินนำกัน ที่บ้านเฮาบรรยากาศ ทาง คลองเด้อพี่น้องบาดนี้เด้อใส่ใบขับมะขามอ่อนลงเด้อบาดนี้เด้อ ใบมะขามอ่อนลง มันสิสมโพดบ่เนาะสมก็แซ่บคือเก่าแหละสมก็สมแซ่บ โอ้แกงเห็ดใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้องเห็ดนางเทวดา ลองไปกินนำกัน โอ้ยสิบ่สมโพดเนาะพอดีดอก โอ้ยคักขนาดพี่น้องเอ้ย พดอยู่บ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 ่พดพดโอ้ยคักกะลีอันนี้ อืม อย่าแต่หมอโต๊ะคลองนี่ มาพี่น้อง เกลือลงใส่เกลือลงก่อน เกลือลง ใส่ผงนัวลง ใส่หลายนัวหลายแซ่บหลาย แปลกปะนี่ ปลาแดกก็ใส่พอสมควร ปลานั่นเอง ไปเบิ่งบัตรชีพ อ่าบาดนี้พี่น้องมาใส่ไปอีตู้ลงเด้อบาดนี้เด้อ อีตู้หรือใบแมงลัก เอา แซ่บโรสนี่ ซิมบาดนี้พี่น้องเอ้ย เออคักคักคักพี่น้องไปกินกันบัดนี้ สุดยอดเลย สบายดีไหม
อืมของมีตู้แล้วเนาะ
โลบไทย
สวัสดีสบายดีพี่น้องป้องฝ่าย
สบายดี
เข้าซอยกันนะครับเด้อมื้อเด้อ
แกงเฮ็ดเด้อ
เอาน้อยเอานิ้วนำมื้อนี้เอาน้อยบ้านนาเลยเนาะเอาน้อยบ้านนา
วันนา
บ่าวลิงโทนคนบ้านนา เออเข้าร่วมพาปลาร่วมต้อนเนี่ยหน้าพ่อ
สมัคคีกันกินเขา
กินข้าวสามัคคี ยามมื้อเช้า
เขาบอกว่า
กินกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ยเว้นฮอดสวยจ้าซ้ำ
แกงเห็ดพี่น้อง มาได้ครับเด้ อ แกงเห็ดครับแกงเห็ดพี่น้อง
ซุปยังอีกเปล่า
มาครับมามามา
ซุปยังอีกซุปบะเขือ
มะเขือ
ซุปบะเขือครับเขาใหญ่ๆ
กับมี ใส่กรอก เรียกขัวบ้านเฮาเรียกขัวครับเนาะ ขัวหมู โอ้แซ่บครับ
หัวหมู
เดี๋ยวเดี๋ยว
แกงเห็ดนางเทวดา อืม
มาหิวข้าวพอดี
บ่มีหมดจังว่าพอดี
แซ่บหลายพี่น้อง สดร้อนๆลวกปากเข้าไป
โควิด
มีเรื่องขอสูงหอม เห็ดแดงตัวเคยให้เอ่ยตัวห้ากามาแกง
เฮ้ยอ่ะ
เห็ดโอริจิ
อื
ต้องเฮ็ดสองแพ็คเลย
มฮะ
เฮ็ดสองถุงขึ้นเลย
นี่เด้เนี่ยแกง
อืมอืม
อ๋อ
บุญงาม เอาลงมาในพุ่นเถอะเอิ้นว่าไง บอกให้มันเป็นน้ำมันเป็นสีนะ อารวาสมา
คุณผู้เฒ่า เป็นคน ดูเรา
ได้ตอนด้วย
ไม่ใช่บ่ไหวเมื่อคืนให้จะทำกบไป ซื้อไก่ให้อีท้อง
อืม
ท่านน่ะอีท้องมันกล้าใช้กบ
พี่น้อง เยอะครับ
ออกเที่ยวทัดออกเที่ยวทัด
แต่
เนี่ยมันเสียงบ่ได้ไปจัก เอาใหม่ไปใส่กระด้งนะ
บ่บ่ได้บ่ได้
ก็ดีได้บริษัทจะได้เนี่ยลงเซยได้เนี่ย
บ่มีดอก
ลอยออกมา
อืม
บ่มี จำหอนมาก
จะหอมน้ำก็แซ่บ
หอมบ่บ่
หอมหุ่น
อืม ทำใหญ่
แต่บ้านไก่เกินกล่อง
เดียวกับทีมตายชั่วมือกับทีม
กล่อง กล่องหายปุ๊บบัดนี้มันยาวด้วยบัดนี้เนี่ย
ตีตะมาเตล
เราว่ามือบ่มียาเกีย
คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยว
หานั่นก็พิษ
ผู้สาวเพิ่นสิกินข้าวเพิ่นอายกล้องเพิ่นเอาซ้ำนี้ก่อนมันก็สมมาภาควรแล้วเนาะ บ่อยากไกลพี่น้องเวลาก็มาไล่บ่อยากจากพี่น้องเวลานั้นปัจจนมาพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่คือสโลแกนเบาลิงโทนเด้อพี่น้องเด้อ ฮักกันไว้แพงกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไหมยาทุเรศแปลงน้ำคือน้ำถือข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย สุผู้สุคน
ไปเอาให้ใส่เอาก็ต้อง
ถึงว่าสมภาพาควรแล้วเนาะ ยกมือขึ้นว่าเบาบ่ใครว่าจุงกะจุงกะสบายดีพี่น้อง
สวัสดีครับ